สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Bob - ลุยเดี่ยวนะครับกับลอง Review EP นี้นะครับผมจะมารีวิววิทยุสื่อสาร Spender TC-246H Plus ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ สำหรับวิทยุสื่อสารเครื่องนี้นะครับเป็นวิทยุสื่อสารที่มีกำลังส่งขนาด 5 วัตต์นะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาหลักฐานเอกสารตรงนี้นะครับไป ยื่นต่อสำนักงานกสทช.นะครับเพื่อขออนุญาตใช้วิทยุสื่อสารเครื่องนี้ครับผม โอเคครับมาดูอุปกรณ์ข้างในกันเลยนะครับ ครับภายในตัวกล่องนี้นะครับที่เขาให้มาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยตัวเครื่องนะครับ เป็นสีแดงลักษณะนี้นะครับ ถือว่า สวยงามเลยนะครับสำหรับดีไซน์นะฮะ มีอะแดปเตอร์พร้อมสายชาร์จไฟมาให้ด้วยนะครับ1ชุดครับผม ใช้คู่กับแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ มีแบตเตอรี่มาให้1ลูกนะครับขนาดความจุ 2,600 มิลลิแอมป์ครับผม มีคลิปหลังมาให้นะครับสำหรับเหน็บเข็มขัดด้วยนะฮะ แล้วก็สายปลั๊กนะครับที่เอาไว้เสียบกับที่จุดบุหรี่ภายในรถยนต์นะครับ ในส่วนของเสาสัญญาณนะครับเขาจะให้มา2ต้นด้วยกันนะครับก็คือตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นเสายางนะครับ นี่นะครับมีโลโก้ Spender อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสาอลูมิเนียมแบบชักครับผม มีสายหูฟัง Small Talk นะครับ สายคล้องมือ แล้วก็คู่มือการใช้นะฮะ โอเคครับเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับภายในกล่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องกันเลยครับผม ครับเมื่อประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาทำการชาร์จไฟก่อนเลยนะครับ ก่อนเริ่มต้นใช้งานนะฮะตอนนี้เราจะมาชาร์จกันแบบวางบนแท่นนะครับ พร้อมแบตเตอรี่นะครับ บนอะแดปเตอร์แล้วก็แท่นชาร์จที่เขาให้มาครับผม วางลงลักษณะตรงๆแบบนี้นะฮะ ในขณะที่เครื่องเนี่ยแบตไม่เต็มนะครับ มันจะมีไฟสีแดงแสดงขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวนะครับ เมื่อการชาร์จเสร็จสมบูรณ์ครับผมระยะเวลาในการชาร์จทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ บวกลบนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูในส่วนประกอบของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วชาร์จแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ มาดูในส่วนนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณเสาอากาศนะครับ ที่เราขันใส่เข้าไปนะฮะ ต่อด้วยลูกบิดไดอัลนะครับสำหรับใช้ปรับเลื่อนนะครับ เมนูการทำงานนะครับ หรือว่าเลื่อนค้นหาช่องสัญญาณครับผม บริเวณปุ่มขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็เพิ่มลด volume นะฮะ ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นไฟสีเขียวๆนะครับ ถ้าเกิด มีการพูดคุยสนทนากันอยู่นะครับ มันจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวๆนะครับ เป็นไฟแสดงสถานะสัญญาณนะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องไมโครโฟนครับผม หน้าจอแสดงผลนะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวหนังสือดูง่ายนะครับ มีไฟสีขาวนะฮะ เป็นไฟลักษณะ LED light นะครับ ทำให้เราดูอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ ในยามวิกาลนะฮะ เนี่ยแหละครับ แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ เป็นปุ่มฟังก์ชันการทำงานต่างๆของเครื่องนะครับ ซึ่งวันนี้อาจจะไม่ได้อธิบายถึงตัวมันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นวิดีโอที่ยาวมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ซื้อวิทยุสื่อสาร Spender เครื่องนี้ไปใช้นะครับ TC246H Plus เนี่ยนะครับ เมื่อซื้อไปแล้วเนี่ยก็สามารถศึกษาวิธีการใช้ได้จากคู่มือเลยครับผม เพราะว่าเป็นภาษาไทยนะครับ ตัวหนังสือใหญ่เข้าใจง่ายนะฮะ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ด้านข้างของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยนะฮะ ปุ่มสีเขียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นปุ่มคีย์ส่งนะครับ PTT นะครับ หรือว่า Push to Talk ครับผม ถัดลงมาตรงกลางนะครับ จะเป็นปุ่มโมนินะครับ แล้วก็ต่อด้วยปุ่มไฟส่องสว่างนะครับ เวลาที่ไฟเลดบนหน้าจอเนี่ยมันดับไปนะครับ แล้วเพื่อนๆใช้มันอยู่ในความมืดนะครับ ก็กดปุ่มนี้นะฮะ ทีนี้ไปดูที่ฝั่งขวากันบ้างนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบไมค์นะครับ เป็นช่องเสียบแจ็คลำโพงครับผม
ยางมันน่าจะกรอบนะครับ ฉีกขาดไปแล้วครับผม แต่ว่ามันก็ยังล็อกได้นะครับ ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะหาซื้อเปลี่ยนนะครับไอ้เจ้าชิ้นนี้
เบื้องต้นคร่าวๆเนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวิทยุสื่อสารสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับย่านความถี่ 245 ครับผมมีกำลังส่ง 5 วัตต์นะครับ จำนวนช่องนะครับ มี 160 ช่องด้วยกันครับผมแล้วก็มีอีก 39 นะครับเป็นช่องฟรีนะครับที่เอาไว้ให้เพื่อนๆตั้งกันเองนะฮะเผื่อใช้งานส่วนตัวนะครับเป็นช่องส่วนตัวครับผมมีคุณสมบัติในการกันฝุ่นแล้วก็กันน้ำนะครับอุณหภูมิในการทำงานนะครับตามสเปคโรงงานเนี่ยที่ระบุมาก็คือสามารถใช้งานได้นะครับต่ำสุดไม่เกิน-20 องศานะครับแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดไม่เกิน 60 องศาเซลเซียสครับผม ขนาดของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีความยาวนะครับ 3.5 เซนติเมตรนะครับ กว้าง 6 เซนติเมตร แล้วก็สูง 12.7 เซนติเมตรครับผมน้ำหนักรวมของเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 291 กรัมนะฮะ วิทยุสื่อสารเครื่องนี้นะครับผมซื้อมาจากร้านกวางงามนะครับจำราคาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมซื้อมา2 ปีแล้วนะครับก็คือหมดประกันไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ซื้อไปนะครับทางร้านก็จะมีการรับประกันให้2 ปีครับผม แต่เท่าที่ search ดูปัจจุบันนี้นะครับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมซื้อมาเกินแหละเพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นนะครับรวมมากับเจ้า Spender เครื่องเล็กที่รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเมื่อครั้งก่อนด้วยนะฮะ จากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับสำหรับเจ้าวิทยุสื่อสารเครื่องนี้นะครับก็ถือว่ามีกำลังส่งที่ดีเลยนะในป่าที่มีความทึบบ้างนะครับระยะทางประมาณสัก1 กิโล1 กิโลครึ่งนะครับก็ถือว่ายังพอใช้งานได้นะครับอาจจะมีเสียงขาดๆหายๆบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในที่โล่งเนี่ยประมาณ 2-4 กิโลเมตรเนี่ย สบายๆเลยครับผม ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ซื้อไปนะครับก็ศึกษานะครับอ่านจากคู่มือได้เลยนะครับเข้าใจง่ายมากๆนะฮะครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่กับผม Bob - ลุยเดี่ยวได้ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ